คณะเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง สุภัตราสุภาวงศ์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ประภาดาศรีสายเชื้อ ณัฐยาปิยพงษ์พันธ์ สนทรีสีหมนตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง พิมพนิดาแก่นคำ ชมัยพรมหายศปัญญา กนกวรรณ ผาลาโห สิริพร ตันติพัฒนานนท์ วุฒิไกรสารแสน ภัทรยาก้อนวิมล ภควัฒน์ไพบูลย์ สุภกรศรีนวล อุทัยทองสุมาศ ณัฐพร พันโยศรี พรมณีเฉลิมศรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต กชพร พวงกัญญา กรกฎรัตนมณีรัศมี กฤษวิทยา วิธิวงศ์สุภกิจ กิ่งกมลราชโพ ขวัญชนกสอนสุภาพ คมสันยนชัย จตุพรนันทสุธา จริยาปัญหาเสนา จักรวาลสายมัคคา จันสุดาแก้วใส จารุวรรณนาชิน จิรชาพลสวัสดิ์ จุลาพรภูศรีฐาน จุธาพรปราบวิชิต จุธาพรอัธฤทธิ์ เจตนิพิษ ฉัตรเลิศมงคล ฉัตรธิดาสิริกุล ฉัตราพรหอมเกต ชนันดากิ่งทุม ชนาธินาถชาวเหนือ ชนทิชาแก้วดี ชนทิชาขันรัฐบาล ชาวลิตโยงรำ ชัชวาลกองนรงค์ ชัยวัฒน์บุญรักษา ชุติมาวิทักษ์บุตร ชุติมาศรีทุมมา ชัยฤทธิ์เสวตวงศ์ ชัยยันพุ่มพันธ์ ยาทิพย์พุทธธนานันท์ ธนัทธมโยธา ณัฐนิชาบุญประคม ณัฐการพิมพ์เจริญ ณัฐยาหงศิลป์ ณัฐพรคมวัชระ ณัฐพรโอนอ่อน ณัฐฤทธิ์สิทธิพรหม ทรงศักดิ์การพัฒน์ ทรงศักดิ์จตุรบัณฑิตกุล ทศพลชัยนิน ทศพลโออิน ทักษิณา อินทรมณี ทัศวรรณ ทัศนโพ ทัศนีคำรังสี ธนาพร ธนศรีรางกุล ทวัชชัย มณีหมุด ธัญธร สารทิมา ธีรพงษ์ชนะสแบง ธีรศักดิ์จันโสดา นิธิตา นาคยง นิพาพรเสพิลา นิรันตุสันเทีย ปุลากรจวงจันทึก เบญจพรศรีภูธร เบญจวรรณส่งเสริม ปริญญาภูสมนึก ปิยฉัตรทวีทรัพย์ ปุรินทร์ปุญญาทิติ ผ่องพันธ์จันทลุน ผ่องอัมภัยชัยโต พงพัฒน์ศรีทรัพย์ยวสิน พัศพรปรากฏดี พลตรีมุ่งคุณคำขาว พิชยาภักดิ์มีบัวทอง พิมพรคอนเพียง เพ็ญสุดาใจดี ภัทรานิษสั้นจันดา พานุมาตรมีสติ มานิสาเหล่าหอม มุครินทองสุย ยุทธนามโน โยธกาปู่บุชา รสสุคนสาหร่ายรัก ลลิตาอินทนุกูล วรรณภาระหา วราพรขอหมั่นกลาง วัชรพรพันมณี วารุณีสิทธิขวา วิภาพรแดงพวง ศรีรัตน์สายรัชชัย ศศิประภาศรีอ่อน สิริวัลบุญประสาน สิริวัลลาภมาก สุร สุภรดา เรืองบุญ สุการดา ปัฏฐาทุม สุธารัตน์ช่วยชนะ สุธิชาเรืองสิริ สุนิสาวงหนองแล้ง สุภานันท์โสภาพล สุรีรัตน์ฟองโคกสูง สุวิชา ชูรัตน์ โสภาวัน มั่นยืน อธิษฐานประจนสาร อรไทย ชัยลา อริสรา พิมดา อลงกฎทองภูทร อัชรา ประสมพล อาจารี ก้องหยิน มนทิพย์ แก้วประสิทธิ์
สัตวแพทยศาสตร์